ใครๆก็กลัวแก่กันใช่ไหมคะ เพราะว่านานวันเข้าก็ทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรม แต่สำหรับธัญญาไม่มีอะไรมาหยุดความสวยเราได้ เพราะอะไรธัญญามี New Magenta X Telo 99 ค่ะ โอ้โห มันดีมากเลยค่ะ เพราะมันรวบรวมสารสกัดที่เรียกว่าเป็นตัวชะลอวัยหลักๆเลยนะคะ Astragalus ค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยแบบสุดๆเลย และก็ยังมีตัว Centella ค่ะ เป็นสารสกัดจากใบบัวบกจะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งมีผลการวิจัยนะคะที่เขาค้นพบว่าถ้าเกิดว่าเราทานเทโล 99 เนี่ยทานติดต่อกันวันละ 500 มิลลิกรัมนะคะ 1 เดือน ภายใน 15 วันเนี่ยผิวของคุณจะมีความยืดหยุ่นได้ดี ซึ่งจะดีกว่าการทานสารสกัดจาก Astragalus แล้วก็ Centella ทั่วไปถึง 2.4 เท่านะคะ แล้วที่สำคัญจะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนให้มันดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เทโล 99 อะค่ะ จะมี Astragalus Extract นะคะ นั่นก็คือมันจะช่วยเรื่องชะลอวัย เพราะว่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ anti aging มันมีผลการวิจัยระดับโลกนะคะ ที่บอกว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นหรือว่าแก่ขึ้นเนี่ย มันจะมีโครโมโซมที่ทำให้เราดูเด็กอะ มันจะสั้นลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยร่างกายเรานะคะได้รับนะสารสกัดจาก Astragalus Extract นะคะ มันจะทำให้โครโมโซมตัวนี้ยาวขึ้น มันก็เลยทำให้คนที่ได้รับสารสกัดตัวนี้จะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนกว่าเพื่อนวัยเดียวกันค่ะ เรื่องความแก่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีนวัตกรรมที่สามารถที่จะช่วยให้เราคงความอ่อนเยาว์ได้ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ใน New Magenta X Telo 99 ซึ่ง Telo 99 เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ได้รับเหรียญทองจากการประกวดนวัตกรรมประเทศโปแลนด์ค่ะ มันเป็นนวัตกรรมระดับโลกเลยทีเดียวที่มันจะทำให้เราช่วยชะลอความแก่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยคงความอ่อนเยาว์ค่ะ New Magenta X Telo 99 นะคะ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ใครที่รู้สึกว่า อุ๊ย ฉันแก่เหลือเกิน ฉันเหี่ยวเหลือเกิน Magenta X Telo 99 ช่วยให้คุณกลับมาสาวสะพรั่งได้อีกครั้งค่ะ